สวัสดีครับผมมาแล้ว Out of Control EP พิเศษนะฮะก็ไม่พิเศษมากฮะวันนี้ก็ เข้าตาม step ของ คอนเทนต์ของ Out of นะฮะก็เมื่อก่อนเราจะเป็น คอนเทนต์ Sex Drift Rock and Roll นะฮะตอนนี้เราก็พยายามจะกลับมา ทำในแบบเดิมแล้วนะฮะก็เป็นตะลุยงานดนตรีตะลุยงาน ดีเจต่างๆตะลุยอะไรที่มันเกี่ยวกับดนตรีนะฮะแล้วก็ลดสลับกันไปนะครับจะได้ไม่เลี่ยนนะฮะก็วันนี้ อยู่ที่ Big Tiger นะฮะ Record นะฮะร้านแผ่นเสียงชื่อดังย่านลาดพร้าววังหินนะฮะก็ แผ่นเยอะทีเดียวเชียวเดี๋ยวเราไปเจอ ชายสองคนครับวันนี้นัดไว้ พี่บุ๊กอลงกตนะฮะกับพี่เอ็นนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันครับ ครับผมครับ
ไม่ได้ออกทัวร์เลยนะ
เพิ่งเลยแป๊บนึง ขอ feel ก่อน
เก็บเก็บเก็บเลิกแล้วไม่เปิดแล้ว อันนี้พี่จะเปิดฟังก็ได้นะ ถ้าอยาก
ใช่ใช่ไหม
ให้ฟัง
อ๋อโอเค
ดีเจพี่เอ็นนะฮะ ending ฮะ <laughs> ending ฮะเปิดอยู่เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าอุ้ยเปิดเพลงอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยไหนมาดูหน้าคนเปิดหน่อยสิฮะ <laughs> ตอนนี้ดีเจพี่บุ๊กบิ๊กนะฮะ เปิดเพลงกระชาก
แก่ไหม
feel มาก
เรียกแขกเขาเรียกว่าเรียกแขก
จาก90มากลายเป็น50 60
อายุ
รวมกันแล้วหลักร้อย
ก็บอกชอบร้านใส่หัวเห็นไหมแบบ
เข้าเรื่องครับโอ้
เข้าเรื่องฮะ
งานอะไรนะ
งานอะไรวะ
Big Tiger
ไม่ใช่เกอร์
Big Tiger DJ Night
Big Tiger DJ Night
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนะ
ก็ เปิดเพลงตามสไตล์ของตัวเองเป็นของแต่ละดีเจไปแล้วก็มีแผ่นเสียงเซลล์ขายราคาถูกร้านอยู่ ซอยข้างพลาซ่าลากูนครับลาดพร้าววังหิน
เลี้ยวเข้ามานะครับเห็นรถโฟล์คที3จอดอยู่
ใช่ครับ
สายแคมป์เหมือนกันสายแคมป์เหมือนกันฝากเรียนเชิญนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับฝากเรียนเพื่อนๆนะฮะใครสนใจที่จะมา
ซื้อแผ่นเสียง
ซื้อแผ่นเสียงนะฮะก็
มาฟังเพลงหลากหลายสไตล์
ฟังเพลงนะฮะ ใช่ครับจะมานั่งกินพูดคุยเรื่องแผ่นนะฮะ
ครับผม ครับผม
ครับผม มีพี่เอ็นสุดหล่อดูอยู่นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ในห้างนะฮะในห้าง
ในห้างข้างนอกนะ
สวัสดีครับพี่เฮ้ย เรามีลูกค้า VIP นะฮะ
มากับผู้ชายเขาไม่ทำอะไรหรอก
สายตาจับจ้องมากว่าดีเจจะเปิดผิดหรือเปล่านะฮะ เปิดเพลงเป็นไงบ้างครับ ยิ้มอย่างเดียวเลยอ๋อแสดงว่าเปิดดีตู้
ถ้าอยากทำคอนเทนต์เรื่องแผ่นเสียงไปที่ Recordofy เดี๋ยวพี่ส่งไปให้
ร้านอะไรนะครับพี่
Recordofy อยู่แถวตลาดน้อยครับ
ตลาดน้อยนะฮะ อย่าไปตลาดใหญ่นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่2 ขวดเองนะ บูชเข็ม4เนี่ย
ก็ พี่บุ๊กก็เปิดเพลงอยู่นะฮะ
บอกอายุ
เอดอ
นางหู90ก่อน
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ในห้างกันนะฮะรอยแป๊บด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนายห้างครับผม
<laughs> นายห้างใหญ่มาเอง
แนะนำตัวหน่อยครับผม
<laughs> ผมชนบิ๊กไทเกอร์ครับ
ร้านนี้ ก่อกำเนิดมานานยังเอ่ยพี่
5 ปีแล้ว
นาน 5 ปีโอ้โหเหนียวแน่นมากนะฮะ
ใช่ ใช่อยู่แบบเงียบๆ
อยู่แบบเงียบๆ
แต่ข้างบ้านบอกว่าเสียงดังชิบหาย
<laughs> ร้านพี่นี่คือแบบเป็นแผ่นเสียงอย่างเดียวแล้วก็มีอาหารด้วยใช่ไหม
<laughs> มีอาหารด้วยมีกาแฟมีเครื่องดื่ม
จริงๆแล้วพี่เป็นขับ T3 ด้วย
ใช่ใช่
ใคร
สายแคมปิ้ง
ช่วงนี้ก็ไม่ได้แคมป์นะฮะ
<laughs> ตีสามพยาบาล
ผมว่าจะมากางเต็นท์หน้า รถพี่เป็นไงบ้าง T3
<laughs> โอ้เรียบร้อยแล้วภายในทำเสร็จเรียบร้อยเตรียมพร้อม
เห็นวันนั้นขับผ่านนี่แบบ
นอนนอน
เดี๋ยวผมนอนวันนี้นอนได้ไหมครับเดี๋ยวผมไม่ได้ไปนอน
<laughs> ประตูไม่ได้ล็อก
ออกประตูไม่ได้ล็อกนะฮะ
<laughs> ครับผม
บิ๊กไทเกอร์ไปดีเจไนท์อันนี้ครั้งที่2
คืนนี้คืนที่สามแล้วค
ก็ ออกคืนืนี้คืนที่ 3
นสุดท้ายคืนสุดท้ายแล้วครั้งที่แล้วก็โอเคก็สนุกสนานกัน
อ๋อ สงสารก็อยู่กันเป็นกันเองฮะ
ใช่ใช่ก็
คนน้อยๆแต่คุณภาพมาก
อารมณ์แบบปาร์ตี้ครอบครัว <laughs> ใช่
อารมณ์แบบปิ้งย่างครอบครัวนะฮะ ก็จะมีที่ร้านก็จะมีอะไรนะครับมีร้านกาแฟ
อ่า ร้านกาแฟครับแล้วก็มีตอนนี้ก็มีเสริมเพื่อนบ้านมาเปิดร้าน
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ใช่ก็
โอ้ยอร่อยมากอร่อยมากผมบอก
สามารถนั่งที่นี่ได้หรือว่านั่งที่เขาก็ได้
ชื่อร้านอะไรครับเบอร์เกอร์ชื่อร้านอะไรครับ
อ่าคอสฟาเตอร์อะไร
ใครมาที่นี่ก็แบบอยากกินเบียร์กับเบอร์เกอร์ก็สั่งได้
ใช่ได้
อ๋อเป็นพันธมิตรกัน
พันธมิตรกัน
เดี๋ยวฝากงานพี่
เราจะจัดงาน Retro Camping Thailand เป็นกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นมาก็จะเน้นใน อุปกรณ์แคมปิ้งสายเรโทรสายวินเทจยุโรป
อืม
แล้วก็มีอเมริกาอะไรผสมด้วย
อืม โอ
ก็มีร้ ถ camper อะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็
รับรองว่าว้าวแน่นอนเพราะว่ายังไม่มีงานไหนจัดอันนี้ก็คือ
อืม
สมาชิกที่ไปก็น่าจะเป็นในกลุ่มเรโทร
นะครับ
แล้วก็เพื่อนๆพันธมิตรสายแคมปิ้งด้วยกัน
ใช่ครับวันนี้เราก็เพื่อนบ้านกันนะเพื่อนบ้านกันใกล้ๆ
ใช่ ใช่
<laughs> ก็วันนี้ก็มานะครับก็พี่เอ็นนะฮะ หนึ่งในดีเจวันนี้ที่เปิดนะฮะก็มีพี่บุ๊กอลงกฎ
<laughs> ใช่
พี่บุ๊กลงกฎก็เคยกำกับ MV ให้ Bodyslam
ใช่
วันนี้ก็เลยแบบเอ้ยถือโอกาสมาคือ
แต่มาสนุกสนุกกัน
คอนเทนต์รายการของผมมันต้องแบบนี้ คือเพิ่งกลับจากภูเก็ตแล้วคือที่วงก็พูดถึงแกพอดีแล้วแกก็มาผมก็เลยมาแบบเอ้ยพี่เอ็นโทรมาเฮ้ยดีเจบุญเติมมาไหมโอเคมาวันนี้ก็
ต้องมาแจมกันหน่อย
มาแจมนะฮะก็สนุกดีครับก็
ครับผม
ฝากเพจพี่หน่อยครับ
ก็ติดตาม เพจ Big Tiger Studio ที่ร้านได้ครับผม
ครับผม
แล้วก็ขอฝากอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้ง ก็จะมีกลุ่ม Retro Camping Thailand
วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเก็บภาพความสนุกนะครับ ความเร้าใจนะฮะของดีเจทั้ง3ท่านนะฮะโดยเฉพาะผมเนี่ยครับว่าจะทำเข็มหักหรือเปล่า <laughs> โอเคครับขอบคุณครับพี่ได้เลยครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ ลูกค้าเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยนะฮะ
เดี๋ยวกูเปิดเพลงไล่แขกให้
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ความเป็นกันเองนะฮะของที่ร้านนี้นะฮะเมื่อกี้อะไรนะที่
ไม่
พูด
มีให้กูมั่งเลย
<laughs> อันนี้ก็ได้แผ่นกันไปนะฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยมาวันเดียวได้เลย
มาวันเดียวได้แล้ว กูมา2 วันไม่ได้เลย
พรุ่งนี้ร้านปิดใช่ไหมครับพี่
พรุ่งนี้ร้านปิด
พรุ่งนี้ร้านปิดนะครับแต่ก็ยังเจอผมกับพี่เอ็นนะฮะ
กลัว พี่เอ็นจะมาเปิดอีก
อ๋อ
เพราะว่าเปิดถูกใจใช่ไหมครับไอเอ็นมันจะเปิดต่อผมแล้วครับ
เดี๋ยวจะถึงเวลาที่ทุกคนต้องจับตารอนะครับดีเจบุญเติมนะครับผม
เปิดกี่เพลงครับ
เพลงเดียวรันยาวเลย
อ้าวไปแล้ว
ไหนพี่ ยังไม่ได้ส่งมอบเลย
พี่เจอตกแล้วตกแล้วหนึ่ง
ฮะเจนบอกว่ากดไป10 รูปแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวโอ้โห วันนี้เป็นไงครับพี่เปิด
เฮ้ยสนุกอะ
สนุกนานๆมาเปิดทีนะ
สนุก ตะกี้คนเต็มร้านเลยอะ พอเปิดปุ๊บหายหมดเลยไม่รู้เป็นไร
ใช่ เปิดปุ๊บเขาลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลย คนแรกดีเจคนแรก ดีเจคนแรกแบบอะไรก็ไม่รู้แบบ สวัสดีครับผม วันนี้พบกับอะไรก็ไม่รู้เปิดอะไรไม่รู้ สวัสดีครับสมาชิกทุกคนครับ ต่อไปจะพบกับดีเจบุญเติมนะครับผม รอได้เลยครับผม วันนี้ก็ขอบคุณพี่ ปุ๊กนะครับ
ครับผม
พี่ปุ๊กอรกตนะครับ
เย้
หนึ่งในผู้กำกับที่มากฝีมือผมว่า ผ่านการทำงานกับแกไปแล้วนะครับแล้วก็พี่เอ็นนะฮะแล้วก็พี่ทนในห้างนะในห้างนะในห้างเรานะฮะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวพบดีเจบุญเติมครับผม โอเค พบดีเจบุญเติมแล้วครับผมเยดอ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 
โป๊ะโป๊ะตึงตึง
จบเหอะจบเหอะ จบเหอะ Oh my god
งอ
ไอเสียสิหรอ อันนั้นเกาหลีอันนั้นเกาหลี
โอเค
สวัสดีสวัสดีใหม่ครับผม
กูเกลียดมาก
วันนี้พบกับดีเจบุญเติมนะฮะ
โคตร โคตรแก่เลยมึงวิธีเนี้ย
แม่
เดี๋ยวนะกันสั่นป่ะ
กันสั่นพี่
ไอ้เหี้ยกูขำ
อันนี้ขอมอบให้ชาวยุคแบบ
70 80
70 80นะฮะขอบคุณ พี่นะครับ
เยี่ยครับผม
แม่
ครับขอบคุณ
เฮ้ย ก็ ดีเจบุญเติมนะครับผม มาแล้วครับผม ใครที่ยัง มาไม่ถึงนะครับขอบอกว่ามอไซค์วินหน้าปากซอย10 บาท อย่าเอารถมาครับไม่มีที่จอด วันนี้ก็ได้เห็นนะครับความสนุกสนานนะครับก็สนุกกันเองครับผมก็หวังว่างานนี้จะเป็นงานอีกงานหนึ่งนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาโทนะฮะครับก็จากลาด้วยเพลงนี้ครับ หายครับ ชัดหายครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเปิดแผ่นตัวเองรีวิวแผ่นตัวเองให้ฟัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้คุณชัดก็ด้วยนะครับ
ครับผมรายการอะไรครับผม
ครับผม รายการอะไรวะ Out of Control
เย้ ถ้าใครว่างนะครับอยู่แถวลาดพร้าววังหิน ซอย 48 ร้าน Big Tiger นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจของพี่ๆทางร้านBig Tiger ด้วยฮะใครสนใจแผ่นเสียงชอบแผ่นเสียงเพลงเก่าๆนะฮะ พาพ่อแม่มาซื้อได้นะครับรับรองครับที่นี่อัธยาศัยดีมีร้านกาแฟนะครับด้านล่างนะครับแต่ขอบอกว่าบันไดชันมากนะครับระวังร่วงนะฮะโอเคครับผมสวัสดีครับผม